นี่ ผักชีนะคะ โอ้โหแซ่บ ใช้ได้เลย แม่ผึ้งเก็บผักบุ้ง ได้เยอะเลยจ้ะ เป็นผักบุ้งนานะคะ เก็บอยู่ข้างกำแพงโกดังเนาะสวยมาก วันนี้นะคะแม่ผึ้งก็ มาต้ม เรียกชื่ออะไรก็บอกไม่ถูกเนาะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งลวกเส้นหมี่แล้วก็มาต้มเครื่องนะคะแบบนี้ต้มน้ำใส่ผักบุ้งนา ใส่เต้าหู้ปลานะคะใส่ลูกชิ้นนะคะ คล้ายๆต้มยำนะคะปรุงรส ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมดอกแต่ก็ นึก นึกอยากทำอะไรก็ทำไปค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอเทเลยดีกว่า เทราดจวดไปเลยเนาะ ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้ นี่ วันนี้ทำกับข้าวกินที่โกดังจ้า ทำในครัวนะคะ บีบมะนาวนะคะ จากสองชิ้นเพิ่มความเปรี้ยวจ้า ผักชีนะคะ เป็นคล้ายๆต้มยำไก่เลย ใส่ผักบุ้งใส่ผักใส่เส้นหมี่เนาะ กินไปจ้าเพื่อนๆนึกอยากอะไรก็ทำกินเลยค่ะ ง่ายๆเนาะ โอ้โหแซ่บ ใช้ได้เลย อืม มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกัน ต้มเส้นหมี่ใส่ผักบุ้งใส่ ไก่ใส่ลูกชิ้นนะคะ อืม